สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่าน อยู่กับผม Nutyo ใน Summoners War Sky Arena ครับ แล้วก็ห่างเหินจากการรีวิว monster ไปนานพอสมควร วันนี้ผมกลับมาพร้อมกับน้อง Windy ครับผม หรือว่าฟักทองลมนั่นเอง จะมารีวิวแนวทางการใช้งานใน อาร์ ที เอ หรือ World Arena นะครับ ว่าเราควรจะใส่ rune แบบไหน ไปกับทีมแบบไหน แล้วก็เอาไปเคาน์เตอร์ไปต่อสู้กับทีมแบบไหนนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ว่ามันจะสามารถลงแล้วเก่งได้ทุกเกม อ่าไปดูความสามารถมันก่อน แล้วเราก็จะรู้ว่าเราควรจะเล่นยังไงนะ ก็สำหรับ status คร่าวๆเนี่ยน้องเป็นมอนสี่ดาวสาย support ก็ status กลางๆนะ Awake แล้วจะได้ lead เป็น dungeon ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรสักเท่าไหร่ ก็ไม่สำคัญ อันนี้ stat นะฮะทำเลือดเยอะๆ มี def ไว้หน่อยก็ดี แล้วก็ speed เยอะๆ เพราะอะไร เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน Accuracy ควรจะมีไว้พอสมควรนะครับ เพราะว่าตัวน้องเนี่ย skill แรกเนี่ย มี slow ฝั่งตรงข้ามได้ด้วย โจมตีสามฮิต ก็หลักๆแล้วเนี่ย ตัวนี้จะมี skill โจมตีอยู่แค่ท่าเดียวคือท่าแรกนะครับ โจมตีสามฮิตพร้อมมีโอกาสทำให้ศัตรูติด slow นะครับผม decrease speed แล้วก็ยิ่ง ยิ่ง speed เยอะ damage ก็จะยิ่งแรงขึ้นนะครับ แต่ด้วยความที่ตีสามฮิตอย่างเงี้ย มันก็จะส่งผลไปเรื่อง artifact ที่เราสามารถใส่พวก additional damage ได้นะ อันนี้พออัพเต็มเนี่ย ก็แต่ละฮิตก็จะมีโอกาสทำให้ slow กลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ skill สองครับ Song of the Night Wind นะครับผม หรืออ่านว่าอะไร อันนี้ผมไม่แน่ใจ Wind หรือ Y ก็ buff Attack Speed นะครับ หรือ buff ความเร็วพร้อมกับ buff crit ให้กับทีมเราสอง turn เนี่ยอัพเต็มก็จะเหลือใช้ได้สาม turn แล้วก็ทีเด็ดครับผม The Shadow of the Moon นะครับ เป็น Passive Skill เขาบอกว่าตัวฟักทองลมเนี่ย มันจะไม่มีวันเกราะแตกอ่ามันจะ immune เกราะแตกนะครับ แล้วก็จะสร้างโล่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี หนึ่ง turn ให้กับพรรคพวกทุกตัวรวมถึงตัวมันเองด้วยนะครับ เมื่อตัวมันเดินโดนโจมตีใน turn นั้นๆ ก็คือถ้าสมมุติเข้า turn ปุ๊บโดนตีครั้งแรกเนี่ย ก็จะสร้างเกราะขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าโดนซ้ำไปอีกมันก็จะไม่สร้างเกราะแล้ว แล้วพออัพ skill เต็มก็ได้เพิ่มมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะกลายเป็นบวกแบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของนี้ก็เป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมไม่แน่ใจวิธีคำนวณนะ ส่วน lead เป็น dungeon เขาไม่มีอะไร Awake ได้ lead dungeon นะครับ อ่า rune ที่ใส่ครับผมเป็น Extra Turn แล้วก็ Counter นะฮะที่ผมใส่ จริงๆแล้วก็อยากให้เน้นเรื่อง speed ให้มันค่อนข้างไว เพราะว่ามันจะได้ damage ด้วยนะ อ่ะ อี เอ็กซ์ Counter ประมาณนี้นะ ส่วน Artifact ก็ใส่ Additional Damage ไปเยอะๆหน่อย ถ้าตัวนี้มันเลือดเยอะด้วยก็ Additional เอช พี ไปด้วยก็ได้นะ เนี่ย additional damage additional เอช พี ใส่เข้าไปแล้ว skill แรกมันจะตีแรงครับ รวมไปถึงตอนเคาน์เตอร์ด้วย อันนี้ก็คือ rune นะครับของฟักทอง สำหรับแนวทางการใช้งานนะครับผม ผมมี replay ให้ดู สอง เกม อันนี้ก็จะเป็นรีวิวสั้นๆแล้วกัน จริงๆมันมีอีกเกมหนึ่งแต่มันหลุด ไหลหายไปแล้วนะ นี่ ก็จะเป็นเกมนี้ฮะ จริงๆแล้วเนี่ย ฟักทองลมอ่ะผมว่ามันเหมาะที่จะมาต่อสู้กับพวกใบสันลม พวกริวน้ำ หรือว่าตัวอะไรก็ตามที่เป็น damage หมู่แล้ว damage ไม่แรงมาก อย่างผู้กันน้ำอย่างเงี้ย ก็โอเคได้ลุ้นอยู่ นะครับ พวกตีหมู่ที่ไม่แรง อย่างในกรณีนี้นี่คือ ผมกะไว้ว่าผมจะไม่แบนในสองตัวนี้อยู่แล้ว ผมก็เลยหยิบฟักทองลงมานะ ก็ไปดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไง แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาก็แก้เกมตัวสุดเกือบสุดท้ายมาได้ดีนะ pick ที่สี่ เขาก็หยิบเป็นในโอดินน้ำมานะครับ พอฟักทองมาสร้างเกาะบ่อย เนี่ยผมก็แบนวาไฟไปครับผม ปึ๊บ ปับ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  จริงๆเกมนี้เราโชคดีที่ได้ อี เอ็กซ์ ในช็อตนี้นะ ทำให้สามารถเก็บผู้กันน้ำ ได้เร็ว เนี่ยเห็นไหมฟักทองตีฮิตละ สองพัน กับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ด้วยพลังแห่ง artifact แล้วก็ skill แรกของเขานะครับที่แรงตาม speed แต่อันนี้โดน skill หลักของไบสันปุ๊บสร้างเกราะขึ้นมาเห็นไหม ปั๊บ เนี่ย เนี่ยเกาะมาอีกแล้วโดนตีหมู่ เนี่ยมันเหมาะกับเจอพวก skill หมู่ที่แบบเบาๆ damage ไม่แรงพวกตัว ซี ซี ฮะ ต่อย ตาย แต่ผมไม่ต้องใช้ skill สองเลยนะ ผมจะเอาทำ damage ยิง skill แรกก็ตี หกพัน แล้วอะ เนี่ยได้ damage หกพัน ใสๆฮะ ลิงยังแทงไม่ถึงเลย เป็นเหมือน support เนี่ย อันนี้ก็ ไว้เวลาเจอกับพวก skill หมู่เบาๆนะ อ่าส่วนทีมที่ไปด้วยเนี่ยก็เมื่อกี้จะเห็นว่าผมหยิบคู่กับลิง เพราะว่าลิงมันก็สามารถดูแลตัวเองได้ ก็ถึกพอสมควร วาน้ำก็เช่นกันครับ วาน้ำเป็นตัวที่เหมาะเอาไปกับ ฟักทองลมมากๆเลย ก็จะเป็นอย่างนี้ก็ได้ มีวาไฟคอย save ชีวิตอีก อันเนี้ย ที่เอาไปสู้กับทีมเนี้ยคือหยิบฟักทองมาคุ้มมากนะ skill หมู่เขาแบบทุกตัวเลยฮะ ทีเนี้ยเราก็ เลือกแบนได้เลยว่าจะเอาตัวไหนออก ซึ่งผมคิดว่า ไซบอกน้ำนะ ไซบอกน้ำน่าจะเป็นปัญหาที่สุดผมก็เลยแบนไป เนี่ยตึงๆไป โดนก่อนปึ้งเกาะมาแต่ว่า เกาะมันจะไล่ไปนะแล้วก็มันก็จะเหมือนสร้างปุ๊บแล้วมันก็หายไปอะ หายเพราะโดนไอ้นี่อะ <laughs> หายมาโดนมันดูดทีหลัง เห็นว่าเมื่อกี้มันจะเหลืออยู่สอง สองตัวนี้นะ mechanic เกมมันก็แปลกๆ อันนี้ช็อตนี้แม่งถ้ามันหยุดไม่ได้นี่คือไอ้ตัวนี้ตายไปแล้วนะ เนี่ยพอเข้า turn ไปปุ๊บโดนต่อยกลับมาสร้างเกราะอีกแล้ว อ้าว มาน้ำก็คอย sustain heal เลือดให้ ฟักทองเบาๆ แล้วก็ Trickster slow ฝั่งตรงข้าม พอ slow เราก็ยิ่งได้เปรียบฮะ turn เราจะเข้าไว ครับ ปึ๊บเนี่ยเกาะมาอีกแล้ว ปึ๊บ เนี่ยเกาะมาเรื่อยๆแล้วเราจะโดน damage ตายได้ยังไงกัน แต่ถ้าเขาไม่มาตีฟักทองเรามันก็ไม่มีปัญหาไงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงควรจะต้องหยิบ ในตอนที่เจอกับพวก skill หมู่เยอะๆนะบังคับให้มันต้องมาโดนตัวฟักทอง ก็จะประมาณนี้ เนี่ยนะฮะคร่าวๆสถานการณ์ที่หยิบใช้ฟักทองก็คือเจอ skill หมู่เยอะๆที่เป็น ไม่ใช่ damage เยอะมากนะ แล้วก็ไปคู่กับพวกวาน้ำลิงไฟหรือตัวถึกๆที่พอแบบค่อยๆตอด damage ยิ่งผมว่าถ้าเรามี คินคิด้วยเนี่ย ผมว่ายิ่งดีเลยนะ ผมไม่มีไงก็เลยเล่นไม่ได้ นะครับก็จะ ประมาณนี้สำหรับรีวิวสั้นๆน้องวินดี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆสาย อาร์ ที เอ นะ เผื่อจะหยิบไปแก้สถานการณ์ ในพวกตอนเจอ ซี ซี อะไรอย่างนี้ได้ครับผมก็ลองไปทำลองไปเล่นกันดูนะครับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใครที่ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ